สวัสดีครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็ มีโปรแกรมนะครับที่จะไป train ลีลาศนะครับ ในปีใหม่นะครับ ซึ่งปี หกหก นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ train มาบ้างแล้วนะครับ กับพี่ๆสมาชิกชมรมลีลาศจังหวัดสตูล แต่วันนี้นะครับก็จะไป train วันที่สองของปี หกหก นะครับเมื่อวานก็เคาะสนิม พี่ๆชมรมลีลาศ นะครับไปแล้ว อ่า เอส หนึ่ง ถึง เอส สาม แล้วก็ฝึกปรับเฟสขึ้นมาเป็นเฟสสี่เพื่อที่จะให้พี่ๆสมาชิกในชมรมลีลาศนะครับ อยู่ในระดับกลางเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเป็นระดับพื้นฐาน เพราะนั้นพัฒนานะครับเพราะพี่ๆมีฝีมือมากขึ้นมีพัฒนาการดีขึ้น ก็ควรที่จะปรับฐานของการฝึกมาเป็นระดับกลางนะครับ แต่วันนี้นะครับกะว่าจะฝึกหนักกว่าทุกวันเลยจะต้องนะครับ มี เอาโภชนาการไปช่วยนะครับ จะต้องใช้พลังงานเยอะ แอนแอนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็เลยจะต้องมีนะครับ ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วย เดี๋ยวจะไปได้ดูนะครับ <laughs> มีตัวช่วยอะไรพี่ๆเขาครับวันนี้ อ่ะโอเคนะครับ ไปเพิ่มพลังงานในการออกกำลังกายนะครับ ให้ออกกำลังกายได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสุขภาพนะครับ เป็นคุกกี้จำปาดะนะครับธัญพืชธัญพืชเป็นจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์กลายมาเป็นลูกเกดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะนำนะครับคุกกี้ จำปาดะธัญพืชโฮมเมดธัญพืชคือลูกเกดนะครับ ไปพี่ๆได้กินกันนะครับ เพื่อพลังในการออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะฝึกหนักกว่าเมื่อวาน นะครับผมในต้นปีหกหกครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่ชมรมบ้านอาคาเดอาคาเดมี่ลีลาศก็จะให้พี่ๆได้ทานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครับ เดี๋ยวนะครับ เอาคุกกี้ใส่กระเป๋าก่อน คุกกี้จำปาดะ ธัญพืช ลูกเกด hand homemade นะครับ เดี๋ยวก็เอาใส่กระเป๋า นะครับ แล้วก็ใกล้เวลานะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ชมรมลีลาศจังหวัดสตูลครับ วันนี้ก็จะมีการ train ในระดับกลางนะครับในการสร้างความพลิ้วไหว ในการเต้นแล้วก็ จะเพิ่ม เอส สี่ นะครับเคาะสนิม เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เคาะไปแล้ว เอส สี่ วันนี้จะมาเคาะให้ให้ทุกท่านนะครับเต้นออกมาอย่างสวยงาม แล้วก็พร้อมกับ ปรับ posture บางส่วนนะครับผม เอาคุกกี้ใส่กระเป๋ากันครับ นะครับ เป็นคุกกี้อ่าเพื่อสุขภาพครับ เป็นคุกกี้โฮมเมดนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะได้รับประทานคุกกี้แล้วมีพลังที่จะเต้นลีลาศได้เยอะขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปกับรถมอเตอร์ไซค์ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะเดินทางกับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่า สะดวกแล้วก็ หาที่จอดง่ายครับ จะดู inner ด้วยนะครับวันนี้ฝึก inner ด้วยโอเคครับพร้อมกันนะครับเตรียมพร้อมครับ
ใส่เยอะยาว ไม่ได้แล้ว
รอบนี้อยู่กับที่รอบหน้าเราจะเดินนะครับเอาวันนี้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเตรียมพร้อมหนึ่ง
แต่รองเท้าไง
สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาหนึ่ง
เด็กหญิงรัชนี
สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
เออชื่อถามไปด้วยแล้ว
หนึ่ง โอเคเก่งครับต่อไปนะครับไม่อยู่กับที่นะครับจะเดินมานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้สไลด์เฉียงนะครับเฉียงด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง
เที่ยงคืน
คือเราเฉียงขึ้นนะครับเพื่อบางทีเราจะดึงผู้ชายจะดึงเราเข้าหาตัวถ้าเกิดเราไม่เฉียงปั๊บจะทำไมชนเฉียงมาเพื่อผ่านหน้าผู้ชายการเฉียงเพื่อผ่านหน้าผู้ชายผู้หญิงมันจะต้องทำไมครับอ้อมหน้าผู้ชายแต่ถ้าไม่เฉียงปั๊บทำไมครับ
ชน
ชนกับผู้ชายนะตรงนี้เป็นหลักศาสตร์ระดับกลางขึ้นมาโอเคให้เราอยู่กับที่ก่อนนะครับหนึ่ง สองเฉียงสาม สี่ ห้ากลางหนึ่ง สองเฉียงสาม สี่ ห้ากลางหนึ่ง สองเฉียงสาม สี่ ห้ากลางตรงหนึ่ง สองเฉียง ตรงเฉียง กลับมาตรง โอเคเก่งมากครับ เก่งมากเห็นไหมพอเราขึ้นเฟสระดับกลางไปเร็วอ่ะถอยนะครับเดี๋ยวที่เดินเยอะๆนะครับต่อไปพอผู้ชายเราดึงเข้าคู่ เราจะเข้าสวยเลยนะครับเราจะเข้าไปหน้าผู้ชายอย่างนี้เลยนะครับก็เอ๊ะ ออก
เอ๊ะ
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 อ่ะโอเคนะ
อ๋อที่กล้าจ้าเอ๋
จะเอ๋ใช่นะครับเดินตรงกลับมาเฉียงแล้วก็มาสไลด์ตรงเฉียงสไลด์ตรงนะครับเตรียมพร้อมหนึ่ง สอง สาม ตรงครับคุณนา มือครับ ขออีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบตรงนี้แม่นเลยนะครับตรงนี้แม่นเลยโทษเดี๋ยวว่าตรงนี้อาจารย์โจ้จะให้สะโพกพีพร้อมกับเตรียมเข้าคู่ในเฟสสี่นะก็คุยกับประธานแล้วโอเคครับไปหนึ่งรอบครับ ซ้าย ขวา ตรงก่อนนะครับจะพร้อมหนึ่ง สอง สาม เฉียงเฉียงเฉียงกลับมาตรง ตรงเฉียงเฉียงเฉียงกลับมาข้างหน้าตรง เฉียงตอนแรกเราแค่ทำไมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง พอตรงนี้มันมันฝึกการการ movement hip ต่อไปการเคลื่อนที่ของสะโพกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาตรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาตรงเห็นไหมครับพอเราได้ตรงนี้ปั๊บเราใส่ขามาทำไมก็จะได้อาการโยกไปตรงที่แอสนะครับ
พอพอกลับมาฐานนี้ โต๊ะเลย
มันเด่นชัดขึ้นมันก็สะบัดแล้วแต่ว่าสะโพกไป การที่อาจารย์ก็ให้ใส่กระโปรงมาเพื่อจะเช็ค hip hip คือสะโพกไปไม่ไป ถ้าบางคนเต้นไม่สะบัดหรือว่าสะบัดเล็กน้อยแต่ว่าสะโพกยังแข็ง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้เอาไป train ถูกอ่ะสามคนพิสุไปพิสุพี่แอฟพี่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 รัฐยืนกันสามคน คนสามคนที่รอก่อนแต่อาจารย์ก็เต้นด้วย สามคนเรียนครับพี่นีรอก่อนคุณเอกคุณนาเราก่อนนะสามคนครับพี่แอฟไปนะครับ ถ้าไปจะเป็นโซนเดียวกันนะรอบนี้เป็นโซนเดียวกันไปด้านขวาก่อน นะครับเดี๋ยวพร้อม หนึ่งไปขวาก่อนนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองเฉียงเฉียงเฉียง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 เอามาพี่สุขเคาะหนึ่งสองเฉียงอะไรคุณนาคุณนามาแล้วก็อยู่กลางเราไปด้านนี้ก่อนนะครับมาคุณนาเราไปด้านขวากันก่อนนะครับเป็นทีมเตรียมพร้อมครับ
หนึ่งสองเฉียงเฉียงเฉียงหนึ่งสองเฉียงเฉียงเฉียงหนึ่งสองเฉียงเฉียงเฉียง
เพราะลาอนาคตเราจะมีลีลาคู่แล้วนะครับ เพราะว่าพี่ศรีทราบยังเมื่อวานคุยกัน จะครึ่งหนึ่งเป็นลีลารายได้ครึ่งหนึ่งเป็นลีลาคู่นะครับเนี่ยอาจารย์ก็ฝึกเผื่อไว้เลยนะครับรับนโยบายเดี๋ยวพร้อมครับ เอาแบบเมื่อกี้นะครับ เก่งครับเก่งว่าเมื่อกี้เก่ง คือยังเป็นอะไรเนี่ย
Playing recorder.
โอเค
Next song.
Next on
U-disc playing.
เดี๋ยวพร้อมครับ
Playing recorder. Last song. Next song. U-disc playing. Next song. Next song. Playing recorder. U-disc playing.
เครื่องเห็นไหมเครื่องรู้สึกว่าเต้นเก่งเกินไปแล้วเนี่ยไอ้ตัว ใช่เต้นเก่ง
อิจฉาพวกเด็กนี้หรอก
อะไรนะ
เรียกว่าอิจฉาพวกนี้หรอก พยายามเต้นสวย
เออใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตอนที่เต้นไม่ได้มันเปิดจังเลยรัว เนี่ยจริงๆอาจารย์พยายามอยู่
อ่ะปิดเปิดใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่ใหม่ again and again เดี๋ยวนะครับเอาใหม่แป๊บหนึ่งเลยโอเค โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงแบบนะ
U-disc playing. Next song.
สามสี่ครับ ไม่มีกระดาษ
เพลงเบิกมาเริ่มเริ่มลง ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์และฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาจ้าจ้าจ้า แม่นบ่พอจิตเบิกบาน มาบันเทิงงานสำราญ สนุกสนานทุกวัยใจชื่นชม
จะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำ ให้ฟังสักคำของฉันจะทำฉันใด
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชาชาชา
ตัวครับ เดี๋ยวจะต้องปิดท้ายเดี๋ยวจะต้องปิดท้ายครับ โอเคเตรียมพร้อมครับ เอส หนึ่งถึง เอส สี่ นะครับ
Next song. U disc playing.
เอาอาจารย์ต้อยเพิ่มเสียงครับ
ฟังแมมโบชาชาชา
สวย
เพลงเพลินตาเร่อเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิไทย ฮาเฮฮาชาชาชา แมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงงานสำราญ
ไหวตัวทันเก่งมากครับอาจารย์ต้อย
สนุกสนานทุกวัยใจชื่นชม
เอาอยู่เอาอยู่ไม่ว่าอยู่ด้านทันยังอยู่
จะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำของฉันจะทำ
สวยครับรึบเลยพร้อมเพรียงรึบ yes
ทุกตัวเอง
รึบขนลุก
มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ
เก่งมากครับนี่แหละครับเต้นพร้อมเพรียงถึงกับรึบ
เพลงจะพา อารมณ์ไป สู่สุขใจใน
ปึ๊บโอเคกันของรึบครับพร้อมกัน รึบ yes เก่งมากเก่งมาก โอเคครับสาม ลงไปเตะครับ ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงเดี๋ยวเลือดกำเดาไหลล้วงล้วงล้วง
เอาล้วงแล้วล้วงแล้ว
ใส่เลย รอบเมื่อกี้นะครับรอบเมื่อกี้
โอ้พี่สุก็สวย
ครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านเห็นแล้วประทับใจก็อีกข้อหนึ่ง